เฮ้ยตื่นมาแล้วยาฮูตื่นสักทีเช้าด้วย ว้าวแดดดีจังวันนี้นั่งพักหน่อยละกัน ว่าแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ วันนี้วันตื่นเต้นจังเลยเฮ้ยตื่นเต้นนะโหตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น ดีใจจังเลยเย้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 อ่ะชูชูชูชีชีเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่าไปเร็ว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 เดี๋ยวเอ้ยเนี่ยนอกแต่มีน้ำลอยน้ำอะไรเนี่ยช่างมันเถอะสงสัยล้างเท้าแล้วนะมันกระเด็นไปมั้ง แปรงฟันดีกว่าเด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 า ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะโอ้โห นานๆทีจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เนี่ย นานๆทีจะตื่นเต้น เร็ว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 อ่ะ โอ้ย เร็วเร็วสิเร็วสิ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลือกชุดแล้วเลือกชุดเอาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ดีไหมชุดนี้ดีไหมเอาชุดนี้ไม่เอาชุดนี้ไม่เอาชุดนี้เอาชุดนี้เออไม่เอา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 ไม่สวยไม่สวยไม่แซ่บไม่แซ่บเออชุดนี้ดีกว่าน่ารักดีเออไปปลุกเมย่าก่อนเมย่าเมย่าเมย่า เมย่า อะไรเฮ้ยน้ำอะไรอะพี่เฮ้ยเดี๋ยวเดินแป๊บนึง เฮ้ยนี่มันน้ำค่ำนี่ ฮะน้ำค่ำโอ้โหพี่ก็แค่น้ำค่ำฮะน้ำค่ำออกไปเร็วไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลน้องมิลินมานี่เร็วพี่จะน้ำค่ำแตกแล้ว น้ำค่ำแตกแล้วคืออะไรอ่ะ เอองั้นหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเอาไปเลยไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลว้าไปโรงพยาบาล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 โอ้ยพี่เมื่อกี้ได้ไหมหนูมึนหัวหมดแล้วเนี่ยไปเร็วไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปเร็วอ่ะพี่ไปโรงพยาบาลเร็วไปโรงพยาบาลเร็วพี่ไปโรงพยาบาลเร็ว โอ้ยมันหัวไม่ไหวกับสองพี่น้องคนนี้ พี่มุกกี้ไม่เอา พี่อย่าตะโกนอย่างนี้ได้ไหมหนูปวดหัวหมดแล้วเนี่ย มิลินด้วยอย่าตะโกนพี่ปวดหัวค่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ก็เนี่ยรีบไปอยู่ โอ๊ย ขอโทษนะคะ ตอนคลอดลูกนี่เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยค่ะสบายมากสบายมากเลยเนี่ยเจ็บมากเลย นั่งรถเข็นดีกว่าคุณหมอคะวันนี้จะ วันนี้จะผ่าคลอดค่ะไหนละคะท้องไม่เห็นป่องเลยอ๋อคนนี้ค่ะเอานั่งสิอ๋อไม่รู้ว่า นี่ค่ะคนนี้ค่ะอ๋อคนนี้เหรอโอเคไปห้องเลยไปห้องผ่าตัดเลย ไม่เช็คอะไรเลยเหรอคะคุณหมอไม่ต้องแล้วเราไปเช็คในห้องนี้กันเลยดีกว่า ผ่าตัดเร็ว ฮึบ ฮึบฮึบ กรรไกรอะไรไม่รู้เอามาผ่าเลย เฮ้ยคุณหมอคะเขาต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะอ๋อก็หลายชั่วโมงอยู่แล้วจ้า หลายชั่วโมงเฮ้ยจะอดคิดถึงไหวไหมเนี่ยอ้ายตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีทำอะไรดีทำไงดีอ้าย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 เร็วๆค่ะ คุณหมอเขาแล้วเขาเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บจ้าไม่เจ็บหรอคุณหมอแน่นะคุณใจนะว่ามันไม่เจ็บไม่เจ็บจ้า แน่ใจเหรอหมอแน่ใจนี่คุณพี่คะคุณพี่เคยคลอดท้องคลอดลูกไหมคะ ผมผู้ชายครับอ๋อโอเคค่ะ คุณหมอ อ้าวคิดถึงน้องไม่ได้อะ พี่ยังไหวไหมเนี่ย ใจเย็นๆนะคะนี่มันที่ โรงพยาบาลนะคะไม่ใช่สนามเด็กเล่น งั้นเชิญไปชั้น3ก่อนเลยค่ะเป็นชั้น3เป็นห้องนั่งพักชิวๆชิวแน่นะคะมันจะเจ็บไหมคะหมอไม่เจ็บจ้า โอ้ยมันทำอะไรที่นี่วะเนี่ยฮ่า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  นี่อีตัวอะไรวะเนี่ยไปเร็ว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  ไปชั้น3ไปชั้น3ไม่ไหวแล้วอ่ะ เร็วๆรีบไปกันเถอะค่ะ ไม่ต้องมาตามมานะคะไปเองได้ค่ะ กังวลไปหมดแล้วเนี่ยโอ้มีอะไรให้กินด้วยกินก่อนแล้วกันอร่อยดีวางไว้นี่แหละ เฮ้ยแอลกอฮอล์พี่แอลกอฮอล์กินไม่ได้ กินได้ กินไม่ได้กินได้ กินไม่ได้พี่คะเวลาคลอดลูกเขาเจ็บไหมคะอ๋อนิดนึงครับเหมือนมดกัด มดอะไรคะ ไม่รู้ครับอ้าวก็มดกัด มดอะไรก็ไม่รู้ พี่คะพี่เคยคลอดลูกไหมคะ เคยจ้าสองตนไอ้สองคนไอ้สองคนเจ็บไหมคะ ก็ นิดนึงอาจจะเหมือนมดกัดมดอะไรคะ มด ไม่รู้ค่ะ พี่คะผู้ชายนี่หว่าลืมเลย เอ้ยนกอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย พี่คะพี่เคยคลอดลูกไหมจ๊ะนี่จ้ะลูกฉันกับ สามีฉันแล้วเจ็บไหมคะอ๋อไม่เจ็บเลยสบายมาก หนังเรื่องนี้ตลกจังเลยค่ะพี่ ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละน้องมิลิน เออ คนไข้ค่ะไม่ใช่ เชิญไปเยี่ยมคุณเมย่าได้เลยค่ะคุณเมย่าน้องหนูเขาเป็นอะไรเหรอคะ ก็คลอดลูกไงคะ คลอดลูกลืมเลยค่ะ งั้นไปดีกว่าค่ะ โอ้ยอยู่ไหนคะ อยู่ทางนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวพาเขาไปชั้นหนึ่งด้วยนะจ๊ะ ค่ะ เป็นไงบ้างเมย่าตอนคลอดฉันได้ยินเสียงอันเนี้ยเสียงคนโวยวายตลอดเลย อ้าคุณหมอคะมันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะคุณหมอคุณหมอคะมันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะคุณหมอคะ คุณหมอคะคุณหมอคะ มุกิมุกิพี่มุกิพี่มุกิเออเอออะไรเหรอ พี่มุกิได้กรีดปะเนี่ยเปล่าไม่ได้กรีด ใครจะไปกรีดบ้าเปล่า ใช่ค่ะ หนูก็เป็นพยานให้พี่มุกิ เอ้ยไหนตรงไหน ตรงนี้ไง นั่งเลยนอนเลยนอนเลย ไหนอะลูกลูกลูกไหนอะลูกเมย์อะ ก็ หนูตั้งชื่อให้น้องแล้วนะชื่อว่า มันนี่ นี่ไงครอบครัวมอมา มุกิมิลิน เมย่ามันนี่ น้องมันนี่น่ารักมาก ๆ เลย ใช่เอาขวดนมหยิบขวดนมสิขวดนมอยู่ไหนอะตรงนั้นน่ะ อยู่ไหนอะนี่ไงโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ